อร่อยแล้วล่ะ
กินวันนี้แกงพิเศษ ปู่กับหลานทำแกงพิเศษ อ่ามีเนื้อและก็มีเห็ดนางฟ้า
สุกแล้วแหละสุกแล้ว
แล้วก็เครื่องปรุง ชิมชิมดูยังลูก
ชิมแล้ว
ชิมดูได้นะ เห็ดนางฟ้าลูกปิดไฟแล้วเหรอ มันสุกหรือยัง
สุกแล้ว
ลองลองชิมดูอีกทีเนาะ ลองชิมให้เต็มที่เลยที่ชิมชิมลองดู ชิมแค่น้ำอย่างเดียวลูก อันนี้คือเห็ดนางฟ้ากับหมูลูกไม่ได้ไม่สะดวก ลูกทำเองเลยลูกทำเอง ลูกกินน้ำก่อนไปทดลองน้ำ
จังเลย
ถ้าลูกตรงถ้าลูกลงตัวก็ลงตัวแล้ว
ก็อร่อยแล้วเนี่ย
วันนี้วันนี้ไม่มีลูกชิมหรือยัง
ชิมแล้ว
เออวันนี้เป็นโอกาสที่ อ่าฉลอง ฉลองเนื่องในโอกาสสะสางบ้านนะก็คือต้นไม้ตอนนี้ก็ตัดได้ประมาณสัก ตัดได้ประมาณสักลูกลูกลูกปิดฝาไว้ก่อนเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ ต้นไม้ตอนนี้ก็ตัดได้ประมาณสักเก้าสิบ เปอร์เซ็นต์ละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้คือเขาจะเอาไป เขาจะเอาไปทำหลัวหรือเอาไปทำฟืน ตอนนี้ตรงนี้ตรงนี้เขาจะล้มวันพรุ่งนี้ อ่าก็คือที่เขาตัดค้างเอาไว้เนาะ แต่ก็ตัดค้างเอาไว้ ลูก เวลาลูกเดินตรงนี้ดูระวังนะลูกนะเห็นไหมเนี่ยเขาตัดค้างเอาไว้เห็นไหมลูก ลูกเห็นไหมเขาตัดค้างเอาไว้เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขาตัดตรงนี้ไว้ <laughs> เขาต้องตัดกิ่งก้านมันก่อนนะเขาไปกัดตัดตรงนี้น่ะไม่รู้ลึกขนาดไหนลูกต้องระวังมากนะลูก ลูกเห็นไหม ตอนนี้ก็คือ อ่า มะขามก็คือลงตัวแล้วแล้วก็ เขาจะมาตัดต่ออีกพรุ่งนี้ก็คือเอาอันนี้ออกให้หมดเอามะขามนี้ออกให้หมดจะทำทางขึ้นอาจะเทปูนเพื่อจะเป็นทางขึ้น ทางขึ้นที่เก็บรถเนาะ ตรงนี้นะคือจะเทปูนต้องเอาต้นมะขามนี้ออกก่อน ตอนนี้ต้นต้นมะขามยังมีตออยู่นี่คงวางแผนในการขุด เนาะต้องขุดทุกวันทุกวันนะเนาะ อ่าทีนี้ต่อไปตรงนี้ตรงนี้เขาจะเอาไปทำหลัวหรือว่าเอาไปทำฟืนเนาะเอาไปทำฟืน แล้วก็ อ่าเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่าเศรษฐกิจ พอเพียงรั้วกินได้หรือพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ตอนนี้ก็เอาที่มัน อกหักจากตรงนั้นเนาะปลูกไว้ตรงนั้นพอดีก็เอามา ทำตรงนี้อ่าเรียกว่าปลูกไว้ตรงหน้าห้องน้ำเลย ก็คิดว่าจะปลูกให้มันรอบนะรอบมาถึงบริเวณนี้เลย ถ้ามีโอกาสจะปลูกให้รอบเลย ปลูกบริเวณรอบนี้ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้แล้วเพราะว่าน้ำมันมีตลอดเลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นฤดูหน้าแล้งนี่จะ อันนี้คือน้ำประปาไหลมาตลอดก็จะใช้วิธีการปลูกแบบนี้แหละเนาะเดี๋ยวมันก็โดนน้ำ นานาอย่างนานาชนิดเช่นพวกน้ำซักผ้าอะไรอะไรก็จะเข้ามานะแล้วก็จะปลูกให้หมดเลยเนาะอันนี้ก็คือวันนี้ก็ได้ผลออกมาก็คือ อ่า อ่าเรียบร้อยไปแล้วยังเหลือตรงนี้ตัดตรงนี้รอยตัดก็มีอยู่ก็คือ เขากะของเขาหรือยังว่าถึงไหนแล้วเนี่ย ลึกขนาดไหนอ่า ไม่รู้ว่ากลัวมันจะล้มใส่ ลึกขนาดไหนก็ไม่รู้เนาะ นี่นี่เขาตัดตรงนี้ก่อนตามหลักเขาก็ต้องตัดกิ่งก่อนเนาะ ต้องตัดกิ่งก่อนนี่กิ่งที่หนึ่งนี่เนาะ กิ่งที่สองกิ่งที่สามนี่ จุดประสงค์อะไรอันนี้กิ่งที่สามที่สี่ที่ห้าก็ว่าไป กิ่งนี้ด้วยนี่ต้องตัดกิ่งนี้ให้ลงก่อนเนาะ เออเนี่ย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 คือเขาเล่นข้างล่างเลยอ่ะเล่นข้างล่างเลยทีนี้ต้องระมัดระวังมากเลยเด็กๆที่จะเดินเข้ามาตรงนี้บอกหลานแล้วว่าอันตรายมากเลยเพราะว่าเขาติดเขาตัดค้างไว้นะ โลกไปโรงเรียนพรุ่งนี้ต้องรีบอย่าเข้าออกบ่อยๆเนอะ ตัวนี้นะคือเขาตัดค้างเอาไว้คือคือตัดต้นไม้ต้องตัดให้ขาด ไม่ใช่เขาตัดค้างแบบนี้ มันเป็นลักษณะของ ลำบากมากเลยอ่ะเพราะว่ามันจะถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดลึกขนาดนั้นเราก็ไม่รู้เนาะ เนี่ยตัดยังไม่ขาดเลย พอดีตามหลักเขาต้องตัดกิ่งก้านสาขาก่อนเนาะแต่ทีนี้ว่าบางอย่างเขาก็คิดไม่ถึงเนาะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้นี่จะต้องใส่กุญแจล็อกไว้แล้ว ไม่ให้ใครเข้ามาแล้วประตูเนี่ยอันตรายเพราะว่ามันจะล้มไปทางไหนก็ไม่รู้เนาะ เพราะว่าไม่แน่นอนเพราะเราไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนที่เขาทำให้เนี่ย ที่เขาทำไม่รู้ว่าลึกขนาดไหนเราก็ดูไม่รู้อีกแหละ เพราะว่าเขาทำเขาเล่นตัดตัวนี้เพื่อเขาจะได้มาตัดข้างล่างจุดประสงค์เขาตัวนี้แหละอันนี้แล้วแต่ความคิดของเขาเนาะ อืม เพราะฉะนั้นก็ ก็เลยตอนนี้ก็ต้อง วางแผนเนาะ